อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ลูกดกคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ
เอาแล้ว
ราศี ราศี มิถุนครับ
เฮ้ย
ใครอะ
ลูกดกก็แปลว่าคุณจะต้องมีครอบครัวและปรารถนาที่จะมีบุตร ทีนี้มันมีสองประการครับคือหมายถึงว่าโหราศาสตร์ถ้าดูลึกคือดูโดยนักโหราศาสตร์หรือโหราจารย์หรือหมอดู เขาจะรู้พื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลในเชิงลึกว่าดวงนี้มีครอบครัวดีหรืออยู่เป็นโสดดี ดวงนี้มีลูกได้ดีหรือไม่มีปีไหนกี่คนดูละเอียดได้ขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูผ่านศึกสิบสองราศีในทีวีแบบนี้เนี่ยมันดูได้ปลายทางมันดูแค่ดาวโคจรผ่านในเรือนที่เกี่ยวข้องและสัมพันธ์ ในขณะนี้นะครับชาวราศีมิถุนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในครอบครัวและความรักอยู่แล้ว จึงจะต้องมาเตือนว่ามีเกณฑ์ว่าลูกดกเนี่ยแปลว่ามันมีโอกาสที่จะติดลูก ด้วยเหตุผลว่าในขณะนี้ดาวพระพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนภพปุตตะ ราศีตุลราศีตุลเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะลัคนาราศีมิถุน เขาเรียกในทางโหราศาสตร์เรียกว่าตนุ กรกฎกระดุมพระ นะครับสิงห์สหัชชะกันพันธุตุลปุตตะเนี่ยเรือนปุตตะตอนนี้มีดาวพระพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนปุตตะส่งผลให้มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรมีลูก หรือใครมีลูกแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะลูกมีความเจริญพัฒนาน่าชื่นใจ มีผลต่อดวงชะตาของชาวราศีมิถุนครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนที่ยังเป็นโสดที่มีแฟน หรือยังไม่พร้อม ที่จะได้สมรสหรือจะลงเอยชีวิตคู่ ก็ต้องระมัดระวังการติดลูก จะกลายเป็นท้องนอกสมรส หรือท้องในวัยที่ไม่พร้อมสำหรับนักศึกษาหรือคนอยู่ในวัยเรียนจึงต้องระมัดระวังอย่าประมาทเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะติดลูกเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะลูกดกในเวลานี้ จนถึงเดือนตุลาคม เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ลูกดกได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ